ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองนะคะ กลองที่ถือจะเป็นกลองโทนนะคะ และกลองรำมะนานะคะ ซึ่งใช้ในการแสดงของนาฏศิลป์นะคะ บ้านเราเป็นบ้านทำกลองอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งกลองจะเป็นงานของโอท็อปจังหวัดอ่างทองค่ะ ให้ดูที่กลองรำมะนากลองโทนก่อนนะคะ กลองโทนที่เห็นจะเป็นกลองโทนหน้า7 นิ้วนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง อย่างดีเป็นไม้กลึงนะคะ ส่วนหนังนี้จะเป็นหนังวัวนะคะ หนังวัวสวยงามมากค่ะ เสียงดีด้วยนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งซึ่งมีน้ำหนัก ดูความเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ดูที่ตรงช่วงของการรองพื้นด้านในนะคะ งานจะเป็นงานเรียบร้อยสวยงามค่ะ เสียงดีด้วยนะคะ อันนี้คือกลองโทนนะคะ แล้วเรามาดูกลองรำมะนา กลองรำมะนาที่เห็นนะคะ สักครู่นะคะ กลองรำมะนาจะเป็นกลองรำมะนาถาดนะคะ ขึ้นด้วยเป๊กนะคะ ใช้หนังวัวเหมือนกัน แล้วก็สำหรับตัวกลองนี่จะใช้เป็นไม้กลึงนะคะ รองพื้นด้านใน เวลาช่วงที่เราถือก็จะไม่มีเสี้ยนนะคะ คือสามารถที่จะถือได้แล้วไม่เจ็บมือด้วยนะคะ กลองสวยงาม งานโอท็อปของจังหวัดอ่างทอง สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0851224104 นะคะ ก็ยินดีให้บริการเรารับจัดส่งพัสดุทั่วประเทศนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 24 ชั่วโมง ชมได้ดูได้ค่ะ เสียงดีคุณภาพดีงานโอท็อปของจังหวัดอ่างทองนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ